สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ค่ะ ที่นี่มีร้านค้าเยอะมากทุกคนมีไม้ดอกไม้ประดับเยอะแยะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ตลาดแห่งนี้เป็นจุดรวบรวมดอกไม้และไม้ดอกไม้ประดับจากจังหวัดใกล้เคียงได้แก่นครปฐมสมุทรปราการสุพรรณบุรี นนทบุรี และจากทั่วทุกภาคของประเทศนะ รวมทั้งมีทั้งดอกไม้นำเข้าจากต่างประเทศเช่นจีนมาเลแอฟริกาอีกด้วยค่ะ โดยมีพื้นที่ให้เช่าจำนวนมากกว่า สามพัน แผงนะทุกคน ปัจจุบันได้เปิดให้เช่าแล้วจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย แผง ด้วยมูลค่าการซื้อขายประมาณ ร้อยล้านบาทต่อปี ไปดูดอกไม้ในพวงมาลัยสวยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปหาซื้อใบสีกันค่ะทุกคน
ใบสีสวยๆค่ะ คู่ละห้าสิบบาทคู่เล็ก คู่ใหญ่แปดสิบ
เดินดูไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าดอกไม้เยอะมาก พวงมาลัยเยอะมาก สวยๆทั้งนั้นค่ะทุกคน พวงมาลัยดาวเรืองล้วนมีหลายราคานะทุกคน ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ มีหมดค่ะ วันนี้เราได้พวงมาลัยที่เป็นดอกพุดคล้องด้วยกุหลาบ แล้วก็คล้องด้วยดาวเรืองสวยๆค่ะ พวงมาลัยดาวเรืองร้านนี้ สามสิบบาทค่ะ
โอ้ อันไหน
ปากคลองตลาดใหม่เนี่ยอยู่ห่างจากตลาดเดิมไม่ถึง เจ็ด กิโลเมตรนะคน พื้นที่ตั้งอยู่บนถนนพระเทพ ซึ่งเป็นทางหลวงท้องถิ่นตัดกับถนนราชพฤกษ์ที่สามารถเชื่อมต่อกับถนนจรัญสนิทวงศ์ ถนนกาญจนาภิเษก ถนนพุทธมณฑลสายสี่ และอยู่ใกล้ทางด่วนศรีรัชค่ะ
ดาวเรืองถูกมาก พวงมาลัยถูกมาก เดี๋ยวเดินไปซื้อกำยานหน่อยนะ ของหลากหลายทุกคน อ้าว ไม่ได้ถ่าย ดอกไม้เยอะมากทุกคนเนี่ย
เดินดูบรรยากาศพวงมาลัยสวยๆ ร้านค้าต่างๆค่ะทุกคน
สั่งได้พี่
จะมี
ร้านถูกค่ะทุกคน ร้านกำยาน ซื้อกำยานแขกค่ะทุกคน ไปไหว้พระพิฆเนศ
ดอกมัมสวยๆกำละห้าสิบบาท แปดสิบบาทค่ะ กุหลาบสวยมากทุกคน
หลากหลายอ่ะ
นอนเรือเหรอ
เออ
นอนเรือมีร้อยยี่มีร้อยหนึ่งพี่
โอ้ย
สองราคาครับ
มีถูกกว่านี้ไหม
เราซื้อพวงมาลัยร้านนี้นะทุกคน พวงละยี่สิบห้าบาท ซื้อมาสองพวง
อันไหน นี่เท่าไหร่นะ
ขายได้นะครับ ลองไหมพี่ ตัวนี้เหรอ
ฮะ
แล้วเรื่องถุงเท่าไหร่อะคะ
ถุงแบบไหนครับ
เหมือนกันไหม
ได้กุหลาบค่ะ
วันนี้เราซื้อดอกไม้พวงมาลัยสวยๆเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ